ยามาฮ่าฟิน ขี่ดี ขี่นุ่ม ใครๆ ก็หลงรัก ออกรถที่รัตนเภสัชยานยนต์ โปรโมชั่นฟินทุกที่ฟรีทุกคน ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2566 นี้ รับกระเป๋าแบ็คแพ็คสุดเท่มูลค่า 699 บาท รับพัดลมแอรี่ 16 นิ้วมูลค่า 990 บาท รับตะกร้าหน้าและกันลายฟรี รับชุดกิฟต์เซ็ตหมวกกันน็อกฟิน กระเป๋าและทะเบียนประกันพรบ ออกรถทุกคัน ไม่ต้องดาวน์แถมเงิน 10,000 บาท รับเต็มๆ ไม่มีหัก เอกสารไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องมีคนค้ำ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ทุกสาขา ทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ ตามที่เกิดฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ทำให้น้ำไหลหลากจากเทือกเขาลงแม่น้ำป่าสักเกิดน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรในพื้นที่ของอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนใน 4 หมู่บ้าน 431 ครัวเรือนเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2566 นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายชัชวาลเบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในเขตพื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งในเบื้องต้นมีพื้นที่ตำบลตาลเดี่ยวอำเภอหล่มสักได้รับผลกระทบในหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 11 รวม 431 ครัวเรือน โดยเฉพาะบริเวณหน้าวัดศรีสะอาดตำบลตาลเดี่ยวที่น้ำท่วมสูงรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรผ่านได้และในส่วนของถนนเส้นหล่มสักบ้านติ้วบริเวณสี่แยกไฟแดงน้ำได้เอ่อล้นคลองชลประทานเข้าท่วมถนนระดับน้ำสูงประมาณ 20 เซนติเมตรทำให้รถทุกชนิดสัญจรด้วยความลำบากซึ่งในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งระบายน้ำและเข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนโดยมีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่มูลนิธิกองพันทหารม้าที่ 28 กองพลทหารม้าที่ 1 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 ภาคเอกชนเข้าช่วยเหลือยกสิ่งของขึ้นที่สูงนำน้ำดื่มสะอาดและอาหารไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยในเบื้องต้นแล้ว